สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกๆท่านนะคะ ที่ติดตามทางช่อง YouTube นภาพรทอมือไหมสุรินทร์ค่ะ วันนี้อ้วนมีงานมานำเสนอนะคะ พี่ๆค่ะ เป็นงานผ้าคลุมไหล่ค่ะ งานคัดเกรด A เกรดพรีเมียมค่ะ พี่ๆค่ะ งานผ้าไหมสุรินทร์ทอมือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ พี่ๆค่ะ เรามาชมกันเป็นผืนแรกเลยค่ะ พี่ๆค่ะ ผืนนี้นะคะ เป็นงานหกตะกอยกดอกลายลูกแก้วค่ะ พี่ๆค่ะเอ่อริมด้านบนเป็นสีแดงนะคะ ส่วนท้องผ้าตรงกลางจะเป็นสีดำค่ะ พี่ๆค่ะ ขนาดผ้า หกสิบสามคูณสองเมตร รวมชายครุยค่ะ พี่ๆค่ะ เป็นลายช้างทรงเครื่องใหญ่สีเหลืองทองสวยงามมากค่ะ พี่ๆค่ะ ที่สำคัญเลยค่ะ ผืนนี้มีหน้านางสองชั้นให้พี่ๆด้วยค่ะ สวยงามมีตุ้งติ้งด้วยค่ะ ผ้าหนาทอแน่นค่ะ พี่ๆค่ะ อบน้ำยาเคลือบเงาก่อนจัดส่งค่ะ พี่ๆค่ะ สำหรับพี่ๆท่านใดสนใจผืนนี้นะคะ กดหนึ่งแจ้งรับให้อ้วนได้ค่ะ ในราคา หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทจัดส่งฟรีค่ะ ค่ะพี่ๆคะเรามาต่อเป็นผืนที่สองค่ะ เรายังอยู่ในงานผ้าคลุมไหล่ค่ะพี่ๆคะผืนนี้ค่ะเป็นงานหกตะกอยกดอกเม็ดพริกไทยค่ะพี่ๆคะเลอะเชิงด้านบนเป็นสีแดงค่ะ ส่วนท้องผ้าตรงกลางจะเป็นสีดำค่ะพี่ๆคะเอ่อขนาดผ้า หกสิบสามคูณสองเมตรรวมคลุยค่ะพี่ๆคะผืนนี้ลายแปลกมากค่ะพี่ๆคะเป็นงานช้างค่ะพี่ๆคะช้างทรงเครื่องใหญ่ค่ะ ทอสลับกับลายดอกมะเขือค่ะพี่ๆคะสวยมาก มีหน้านางชายคลุยตุ้งติ้งให้ด้วยค่ะพี่ๆคะงานผ้าหนาทอแน่นคัดเกรด A เกรดพรีเมียมค่ะพี่ๆ พี่ๆท่านใดสนใจกดสองแจ้งรับให้อ้วนได้ค่ะ ในราคา หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทจัดส่งฟรีค่ะ ค่ะพี่ๆค่ะเรามาต่อค่ะ เรายังอยู่ในงานผ้าคลุมไหล่งานเส้นไหมสุรินทร์ทอมือค่ะพี่ๆค่ะผืนนี้ค่ะเป็นงานหกตะกอยกดอกลายลูกแก้วค่ะพี่ๆค่ะท้องผ้าจะเป็นด้านบนริมแดงจะเป็นริมแดงนะคะ ลงมาจะเป็นสีดำค่ะพี่ๆค่ะ ส่วนท้องผ้าตรงกลางสวยมากผืนนี้สวยเก๋ๆมากเป็นงานเออเป็นสีเขียวค่ะพี่ๆค่ะเชิงบนล่างเป็นดอกมะเขือต้นสนค่ะพี่ๆค่ะสวยมากเลยผืนนี้เชียร์ค่ะพี่ๆค่ะมีหน้านางชายคลุยตุ้งติ้งให้พี่ๆเหมือนเดิมค่ะ งานผ้าหนาทอแน่นคัดเกรด A เกรดพรีเมียมค่ะพี่ๆค่ะอบน้ำยาเคลือบเงาให้พี่ๆเรียบร้อยค่ะ พี่ๆท่านใดสนใจผืนนี้นะคะ กดสามแจ้งรับให้อ้วนได้ค่ะ ในราคา หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทจัดส่งฟรีค่ะ ค่ะพี่ๆคะเรามาต่อค่ะ เรายังอยู่ในงานผ้าคลุมไหล่นะคะพี่ๆคะผืนนี้ค่ะเป็นงานหกตะโกยกดอกลายลูกแก้วค่ะ เชิงด้านบนจะเป็นสีแดงค่ะผืนนี้ท้องผ้าตรงกลางจะออกเป็นสีเม็ดมะขามเข้มๆเกือบดำค่ะพี่ๆคะสวยงามมากเชิงด้านบนล่างค่ะ เป็นเชิงเทียนค่ะ ส่วนท้องผ้าตรงกลางนะคะ จะเป็นลายเหรียญลายโบราณค่ะพี่ๆคะมีหน้านางชายคลุยตุ้งติ้งให้พี่ๆสวยงามมาก ขนาดผ้า หกสิบสามคูณสองเมตรรวมชายคลุยค่ะพี่ๆคะสำหรับพี่ๆท่านใดชื่นชอบผืนนี้นะคะ กดสี่แจ้งรับให้อ้วนได้ค่ะ ในราคา หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทจัดส่งฟรีค่ะ ค่ะพี่ๆค่ะเรามาต่อค่ะเรายังอยู่ในงานผ้าคลุมไหล่นะคะพี่ๆค่ะผืนนี้สวยมากค่ะพี่ๆค่ะผืนนี้หกตะกอยกดอกลายลูกแก้วค่ะพี่ๆค่ะดูเชิงด้านบนเชิงสวยงามมากค่ะพี่ๆค่ะด้านบนจะเป็นเชิงสีแดงนะคะส่วนท้องผ้าตรงกลางจะเป็นสีดำค่ะพี่ๆค่ะผืนนี้สวยมากผืนนี้เป็นงานลายประยุกต์ค่ะพี่ๆค่ะเป็นเชิงประยุกต์พี่ๆดูเลยแล้วด้านบนจะเป็นเชิงสีขอนะคะพี่ๆค่ะตรงนี้ค่ะเขาเรียกลายสีขอค่ะลายสีขอสวยงามตรงนี้ดาวกระจายค่ะพี่ๆค่ะดาวกระจายค่ะลงมานี่สวยงามมากเชียร์เลยเชิงด้านบนล่างสวยงามแปลกตามากค่ะพี่ๆค่ะขนาดผ้าหกสิบสามคูณสองเมตรรวมคลุยค่ะพี่ๆค่ะมีหน้านางชายคลุยตุ้งติ้งให้พี่ๆทุกผืนค่ะพี่ๆท่านใดสนใจผืนนี้นะคะกดห้าแจ้งรับให้อ้วนได้ค่ะในราคา หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทจัดส่งฟรีค่ะ ค่ะพี่ๆคะเรามาต่อผืนนี้เป็นผืนที่หกค่ะเรายังอยู่ในงานผ้าคลุมไหล่ค่ะพี่ๆค่ะงานผ้าไหมแท้ทอมือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของจังหวัดสุรินทร์ค่ะพี่ๆค่ะผืนนี้ท้องผ้าจะเป็นสีน้ำเงินเข้มๆสวยงามมากท้องผ้าตรงกลางจะเป็นลายลูกกาค่ะพี่ๆสวยมากเลยดูใกล้ๆเลยค่ะพี่ๆค่ะผืนนี้หกตะกอยกดอกลายลูกแก้วค่ะด้านบนจะเป็นเชิงเทียนนะคะพี่ๆค่ะเชิงด้านบนล่างจะเป็นเชิงเทียนส่วนท้องผ้าตรงกลางนะคะจะเป็นลายลูกกาลายโบราณค่ะพี่ๆค่ะสวยงามมากนี่ค่ะพี่ๆค่ะเป็นลายบวกลายลูกกาสวยงามมากค่ะหน้านางชายคลุยตุ้งติ้งให้พี่ๆเหมือนเดิมค่ะพี่ๆค่ะขนาดผ้าหกสิบสามคูณสองเมตรรวมชายคลุยค่ะพี่ๆท่านใดสนใจผืนนี้นะคะกดหกแจ้งรับให้อ้วนได้เลยในราคา หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทจัดส่งฟรีค่ะ ค่ะพี่ๆคะเรามาต่อเป็นผืนที่เจ็ดค่ะเรายังอยู่ในงานผ้าคลุมไหล่ผ้าไหมแท้ทอมือเมืองสุรินทร์ค่ะพี่ๆคะมาชมผืนนี้สวยมากเช่นกันค่ะพี่ๆคะหกตะกอยกดอกลายลูกแก้วค่ะพี่ๆคะเป็นสีม่วงสวยงามเชิงด้านบนค่ะเป็นเชิงเทียนค่ะพี่ๆคะท้องผ้าตรงกลางจะเป็นลายดอกมะเขือประยุกต์ค่ะพี่ๆสวยมากพี่ๆดูค่ะสวยงามจริงๆค่ะมีหน้านางชายคลุยตุ้งติ้งให้พี่ๆเหมือนเดิมค่ะขนาดผ้าอยู่ที่หกสิบสามคูณสองเมตรรวมชายคลุยค่ะพี่ๆท่านใดชื่นชอบผืนนี้นะคะกดเจ็ดแจ้งรับให้อ้วนได้ค่ะในราคา หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทจัดส่งฟรีค่ะ มาต่อค่ะพี่ๆค่ะเรายังอยู่ในงานผ้าคลุมไหล่ค่ะพี่ๆค่ะผืนนี้สุดสวยสวยสุดเลยค่ะพี่ๆค่ะหกตะกอยกดอกลายลูกแก้วค่ะริมด้านบนจะเป็นสีแดงนะคะพี่ๆค่ะส่วนท้องผ้าตรงกลางจะเป็นสีเม็ดมะขามเข้มๆเกือบดำค่ะพี่ๆค่ะเป็นเชิงต้นเทียนบนล่างค่ะพี่ๆค่ะส่วนท้องผ้าตรงกลางค่ะจะเป็นลายนาคน้อยล้อมเพชรลายโบราณดั้งเดิมเลยค่ะพี่ๆค่ะมีหน้านางชายคลุยตุ้งติ้งให้พี่ๆเช่นเดิมค่ะขนาดผ้าอยู่ที่หกสิบสามคูณสองเมตรรวมชายคลุยค่ะพี่ๆท่านใดสนใจผืนนี้นะคะกดแปดแจ้งรับให้อ้วนได้ค่ะในราคา หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทจัดส่งฟรีค่ะ ค่ะพี่ๆคะเรามาต่อค่ะเรายังอยู่ในงานผ้าคลุมไหล่นะคะพี่ๆคะผืนนี้หกตะโกยกดอกลายลูกแก้วค่ะเชิงด้านบนนะคะพี่ๆคะจะเป็นเชิงเทียนส่วนท้องผ้าตรงกลางพี่ๆขาเชียร์เลยค่ะพี่ๆคะ อ้วนเพิ่งได้มาแค่สองผืนนะคะพี่ๆคะผืนนี้เป็นผืนแรกเนาะเป็นเป็นสีออกเป็นสีแดงค่ะพี่ๆคะลายตรงกลางนะคะจะเป็นลายโฮลด้านบนเป็นโฮลบนล่างเป็นโฮลแล้วก็ช้างตรงกลางค่ะพี่ๆคะสวยเด่นคมชัดมากช้างดูอ้วนอุดมสมบูรณ์ค่ะพี่ๆค่ะมีหน้านางชายคลุยตุ้งติ้งให้พี่ๆเช่นเคยค่ะพี่ๆท่านใดสนใจผืนนี้นะคะกดเก้าแจ้งรับให้อ้วนได้ค่ะในราคา หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทจัดส่งฟรีค่ะ ค่ะพี่ๆค่ะเรามาต่อผืนเอ่องานผ้าคลุมไหล่นะคะผืนนี้เป็นผืนสุดท้ายของคลิปนี้นะคะผืนที่สิบค่ะพี่ๆค่ะสวยงามผืนนี้โทนสีส้มค่ะพี่ๆค่ะหกตะกอ ค่ะผืนนี้หกตะกอยกดอกเม็ดพริกไทยค่ะพี่ๆค่ะด้านบนก็จะเป็นเชิงเทียนค่ะส่วนท้องผ้าตรงกลางนะคะพี่ๆค่ะจะเป็นลายโฮลทอสลับด้วยลายช้างและก็ลายโฮลค่ะช้างอยู่ตรงกลางช้างอ้วนอุดมสมบูรณ์มากค่ะผืนนี้โทนสีส้มค่ะพี่ๆค่ะส้มเหลือบเหลือบชมพูค่ะพี่ๆค่ะมีหน้านางชายคลุยตุ้งติ้งให้พี่ๆเช่นเดิมค่ะพี่ๆท่านใดสนใจผืนนี้นะคะกดสิบแจ้งรับให้อ้วนได้ค่ะในราคา หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทจัดส่งฟรีค่ะหรือว่าพี่ๆท่านใดสนใจนะคะเดี๋ยวอ้วนจะทิ้งเบอร์ไว้ท้ายคลิปให้นะคะแอดไลน์มาได้เลยค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ